ถึงเวลาที่ฉันต้องลงมือแล้ว มาเจอกันหน่อยเถอะเด็กน้อย ฉันรออยู่แล้วตราบใดที่นายยอมจำนนตอนนี้ เพื่อพันธมิตรของนายกับจูถิง ฉันสามารถไว้ชีวิตนายได้ คุณเฉิน ถ้าคุณถอยตอนนี้ เพื่อเห็นแก่จูถิง ฉันสามารถไว้ชีวิตคุณได้ เกี่ยวอะไรกับคุณที่ราชินีสอนศิลปะหมากให้สวรรค์ให้ฉัน คุณเฉินถ้าไม่หยุดก็อย่าหาว่าฉันหยาบคายนะ แสดงให้ฉันดูสิ ฮ่าฮ่าคิดว่านายมีบางอย่างที่ต้องพึ่งพา แค่หน้าไม้หรอ ไม่คิดว่าเพื่อนตัวน้อยจะมีอาวุธที่พิเศษขนาดนี้ โอ้ นัดเดียวไม่พอหรอ โอ้ น่าทึ่งจริงๆ แต่น่าเสียดาย หยุดดูได้แล้ว หนีได้แล้ว ลงนรกไปซะ เฉินลั่นให้ประโยชน์อะไรแก่นาย มันคุ้มไหมที่จะเป็นแบบนี้เพื่อเขา เขาช่วยชีวิตฉัน ฉันต้องคืนมัน บอกเคล็ดลับของจิงเทียน แล้วฉันจะปล่อยให้คุณมีชีวิตอยู่ ฮ่าฮ่าเด็กน้อย เมื่อปู่เฉินหลอกลวงผู้คน พ่อของนายยังไม่เกิดด้วยซ้ำ มันคืออะไร เกิดอะไรขึ้น อย่าเพิ่งตายนะ ให้ตายเถอะ กินยาพิษหรอ